เมนูวันนี้จะมาทำอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนั่นก็คือกระเจี๊ยบเขียวผัดไข่ กระเจี๊ยบเขียวเนี่ยเขาบอกว่ามีประโยชน์ในเรื่องของการช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะ เหมาะมากๆสำหรับใครที่กำลังลดน้ำหนักหรือว่าลดน้ำตาลน่ะกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยมีประโยชน์สุดๆเลย นอกจากนี้แล้วอ่ะกระเจี๊ยบยังมีประโยชน์ด้านอื่นๆอีกหลายอย่างมากเลย วันนี้เราก็เลยจะมาทำกระเจี๊ยบผัดไข่กัน เริ่มต้นเราจะเจียวกระเทียมให้หอมก่อน หลังจากนั้นเราจะตอกไข่ลงไปผัด เราจะรอจนกว่าไข่จะเซตได้ที่ หลังจากนั้นเราถึงจะใส่กระเจี๊ยบที่เราหั่นเอาไว้ลงไป ตัวกระเจี๊ยบเนี่ยเขาจะมีเมือกๆออกมา เวลาผัดมันก็จะผัดง่ายแล้วก็ลื่น เราจะปรุงรสแค่ซีอิ๊วขาวกับน้ำตาล หลังจากนั้นก็จะผัดไปเรื่อยๆจนกลิ่นหอม หรือถ้าใครต้องการความเข้มข้นแล้วก็ความนัวกว่านี้ก็จะใส่น้ำมันหอยได้เหมือนกัน พอดีว่าที่บ้านอ่ะชอบกินแบบแห้งๆนะ เราก็จะผัดจนกว่ามันจะแห้ง เสร็จแล้วเรียบร้อยผัดกระเจี๊ยบเขียวใส่ไข่ บอกเลยว่าทำง่ายมากแล้วก็มีประโยชน์ต่อคนที่ต้องการดูแลสุขภาพมากๆ ลองไปทำกันดูนะคะ